มาค่ะเพื่อนๆได้เวลายืดเส้นยืดสายไปด้วยกันแล้วค่ะเพื่อนๆพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปพร้อมกันกับแม่กาวกันเลยนะคะ ไปค่ะหมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ วาดแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะเพื่อนๆพอมีเวลาก็มาทำไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นไขมันนะคะเนาะ บิดเอวค่ะ แม่กาวไม่ได้เปิดเพลงนะคะเอาเสียงจากเปน้องนะคะสควอตค่ะ
ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ไม่เอาว่า
ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ลูกอ่อนนะคะ ลดต้นขากันนะคะวันนี้1ท่า3เซตแล้วกันนะคะวันนี้ เบาๆนะคะ ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะไม่หนักจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เห็นแล้วค่ะไปค่ะ ย่อต่อยมวยนะคะย่อต่อยมวยค่ะ20 ครั้งค่ะ พี่ยามานี่ มานี่เรา ไปตรงนี้ไปต่อยมวยกับแม่ อีริยา นางก็จะกวนน้องแบบนี้นะคะ เฮีย เฮ้ยใครมาวะเนี่ย เร็วๆมาเร็วเร็วใครมา นี่เร็ว เข้าเนี่ยนี่
ไปมา
ย่ามาเร็วมาเร็วเร็ว
ไปมา
โอเคค่ะ20ค่ะ แม่กาวก็ไม่ได้นับนะมานี่ตรงนี้แล้วนี่เร็วๆมาหาแม่แม่นี่ ฮะ มาลุกตรงนี้ ไม่
อะไร
ดอกไม้ไปค่ะเซต2ค่ะ ย่อต่อยนะคะ ย่อต่อยค่ะ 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 ย่อต่อย
บ๊ายบาย อีเอ
โอเคค่ะ2เซตนะคะ เหลืออีก1เซตนะคะ ท่าเดิมๆของแม่กาวนะคะทำวนไปค่ะ ไปค่ะเซต3ค่ะย่อต่อยค่ะ ย่อขึ้นต่อยค่ะย่อขึ้นต่อยค่ะ
Yeah.
20 ครั้งค่ะ
Don't open it.
โอเคนะคะ
Oh, here.
น้องลียาก็นอนเล่นกัน น้องลิลลี่ก็นอนเล่น แม่กาวก็สับสนนะคะน้องลียาก็เนี่ยค่ะกวนแม่กาวเดินไปเดินมานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไป ทำท่าต่อไปนะคะ